พื้นฐานภาษีคริปโตสำหรับผู้ลงทุนไทย เวิร์กโฟลว์จัดเอกสารรีพอร์ต ข่าวดีนักลงทุนไทย กำไรจากการขายคริปโตบนแพลตฟอร์ม ที่ได้รับใบอนุญาตในไทย ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ห้า ปีตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเก้า แต่ยังมีรายได้บางแบบที่ต้องเสียภาษี และเอกสารต้องเก็บให้แน่น กติกาหลักที่ต้องรู้ สิทธิยกเว้นครอบคลุม กำไรจากการขายโอน คริปโตหรือโทเค็นเฉพาะบุคคลธรรมดาและเฉพาะธุรกรรมบนผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ได้รับอนุญาตจากกลตไทย เช่น Exchange Broker Dealer ภายใต้กฎหมายไทย ช่วงเวลา หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเก้า ส่วนแวตราชกฤษฎีกาปรับให้ธุรกรรมคริปโตโทเค็นผ่าน Exchange Broker Dealer ที่ได้รับอนุญาตยกเว้นแวตย้อนหลังตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ และต่อเนื่อง ไม่มีกำหนดสิ้นสุด รายได้ที่ยังต้องเสียภาษี แต่ Staking Yield Farming Mining Airdrop ค่าจ้าง ค่าบริการที่รับเป็นโทเค็นยังเป็นรายได้ต้องนำไปคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้า โดยตีมูลค่าตามราคาตลาด วันที่ได้รับ เป็นฐานภาษี และเป็นต้นทุนเมื่อขายภายหลัง อ้างอิงหลักการภายใต้ประมวลรัษฎากร และแนวทางปี สองพันยี่สิบสอง ของกรมสรรพากร อะไรไม่เข้าเงื่อนไขยกเว้น การเทรดนอกแพลตฟอร์มที่ได้รับใบอนุญาตในไทย เช่น Offshore Exchange Derivatives ซี เอฟ ดี โดยทั่วไป ไม่เข้าเกณฑ์ยกเว้นและยังอาจมีประเด็น เงินได้จากต่างประเทศ เมื่อนำเข้าไทยควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญภาษีไทยก่อนตัดสินใจ Withholding Tax วัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจให้ถูก หลักกว้างๆ เมื่อคริปโตถูกจ่ายเป็นรายได้ บางกรณีมีภาษีหักณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมาย เช่นค่าตอบแทน ผลประโยชน์บางลักษณะ แต่การซื้อขายบน Exchange ไทย ไม่ถูกหัก วัดตามแนวนโยบายที่ยกเลิกการหัก วัดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และภายใต้กรอบยกเว้นกำไร สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า Stablecoin ฐานคู่เทรดที่เพิ่มใหม่ กลตไทย เพิ่ม ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี เป็นคริปโตที่อนุญาตสำหรับกระบวนการบางประเภท และใช้เป็นคู่เทรดฐานของ Exchange มีผล สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า Thailand เอ็กซ์ ซี ไอ เอฟ โอ อี ซี ดี ไทยอยู่กลุ่มประเทศที่ตั้งใจเริ่มแลกข้อมูลสินทรัพย์ดิจิทัล ซี ไอ เอฟ ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เอกสารธุรกรรมต้องโปร่งใสและสอดคล้อง หลักคำนวณต้นทุนที่ใช้ได้จริง สำหรับการคำนวณกำไรขาดทุนให้เลือก FIFO หรือ Moving Average Cost ต่อสินทรัพย์ และใช้วิธีเดียวตลอดปีภาษี ปรับเปลี่ยนได้ในปีถัดไป ตามแนวทางประกาศปี สองพันยี่สิบสอง สูตรย่อกำไรจากการขายราคาขายต้นทุน ตามวิธีที่เลือก ค่าธรรมเนียม หากเข้าเกณฑ์แพลตฟอร์มไทยในช่วง สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า ก็ยกเว้นภาษี แต่ยังต้องเก็บหลักฐานครบถ้วน Workflow จัดเอกสาร รีพอร์ตรายเดือน หนึ่ง ดึง Statement ซี เอส วี ทุกแพลตฟอร์ม Orders Fees Deposit Withdraw Fees Rewards Airdrop ใส่เวลา T X I D ค่าธรรมเนียม สอง แยกไทย มีใบอนุญาต versus นอกไทย อนุพันธ์เพื่อรู้สถานะยกเว้น สาม ล็อกวิธีต้นทุน FIFO หรือ MAC ให้เหมือนเดิมทั้งปี สี่ บันทึก เอฟ เอ็กซ์ รายวัน รายเดือนใช้แหล่งอ้างอิงเดียวเสมอ ห้า แท็กประเภทภาษี C G E X E M P T T H O R D I N A R Y Income O F F S H O R E C F D วหก Reconcile ยอดเหรียญยอดเงินบาท U S D ตรวจการฝาก ถอนครบคู่ Workflow รายไตรมาสทำ M I D Year Summary ก ยอดกำไรที่ยกเว้น แต่เก็บหลักฐาน ขอ รายได้ที่ต้องเสียภาษีจาก Staking Farming Mining Airdrop ค่าจ้างเป็นโทเค็น ขอ ผล Offshore Derivatives แยกชัดเจน Workflow สิ้นปี Crypto Tax Pack Executive Summary รวม สาม กอง ยกเว้นภาษี รายได้ต้องเสีย O F F S H O R E C F D วถ้ามี Report หนึ่ง C G E X E M P T T H สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า รายละเอียดรายการขาย วันเวลา สินทรัพย์ ต้นทุน ราคาขาย กำไร ค่าธรรมเนียม ลิงก์ไฟ T X เพื่อยืนยันสิทธิยกเว้น Report สอง Ordinary Income Staking Farming Mining Airdrop ค่าจ้างเป็นโทเค็นมูลค่าบาทณวันที่ได้รับแหล่งราคาอ้างอิง Report สาม Offshore C F D ผลกำไร ขาดทุน หลักฐานแพลตฟอร์ม สัญญาประเด็นเงินได้จากต่างประเทศภาคผนวก Statement ทุกที่ รายการค่าธรรมเนียม อัตรา เอฟ เอ็กซ์ รายการกระเป๋า On-Chain Retention เก็บเอกสารอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปี ข้อควรระวังสำหรับนักลงทุนไทย หนึ่ง ใช้แพลตฟอร์มไทยที่มีใบอนุญาตเพื่อเข้าเกณฑ์ยกเว้นกำไร สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า สอง รายได้เป็นโทเค็นต้องตีมูลค่าบาท วันที่ได้รับ เสมอ สาม แยกพอร์ต Offshore C F D ออกจากไทยทำ report คนละชุดลดความเสี่ยงสับสน Mini F A Q ที่พบบ่อย คิว หนึ่ง ยกเว้นกำไรแล้ว ไม่ต้องยื่น เลยไหม สิทธิยกเว้นคือ ไม่ต้องนำกำไรส่วนนี้มาคำนวณภาษี แต่การยื่นและแนบเก็บหลักฐาน ควรทำตามคำแนะนำผู้เชี่ยวชาญภาษีไทย เพราะรูปแบบรายได้แต่ละคนไม่เหมือนกัน คิว สอง ต้องเก็บอะไรบ้าง Statement รายเดือน ไฟล์ ซี เอส วี สลิปโอน ค่าธรรมเนียม ราคากลางเวลารับรายได้ อัตรา เอฟ เอ็กซ์ รายการกระเป๋า on-chain ทั้งหมด คิว สาม วิธีต้นทุนเลือกยังไง เริ่มปีให้ตัดสินใจ FIFO หรือ MAC แล้วใช้ตลอดปี เปลี่ยนได้ปีถัดไป เพื่อความสม่ำเสมอและตรวจสอบได้ คิว สี่ Stablecoin คู่ เทรด ณ สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า U S D T U S D C ถูกเพิ่มใน list ที่อนุญาตสำหรับบางกรณีและเป็นคู่เทรดฐานใน Exchange ไทย คิว ห้า ซี ไอ เอฟ มีผลยังไง ไทยตั้งใจเริ่มแลกข้อมูลสินทรัพย์ดิจิทัลภายในปี สองพันยี่สิบแปด ข้อมูลต้องสอดคล้องกันระหว่างแพลตฟอร์มและเอกสารคุณ เช็คลิสต์ก่อนส่งที่ปรึกษาภาษี รายการขาย เข้าเกณฑ์ยกเว้น พร้อมไฟล์หลักฐาน รายได้ต้องเสียภาษี Staking Farming Mining Airdrop ค่าจ้างเป็นโทเค็น ราคาตอนรับ ผล Offshore C F D เอกสารเกี่ยวข้อง รายการ VAT ค่าธรรมเนียม X ยืนยันวิธีต้นทุนที่ใช้ทั้งปี ติดป้าย USD กำกับทุกตัวเลขเงินบาทเพื่ออ้างอิง สรุปสั้นสำหรับคนเทรด ถ้าใช้แพลตฟอร์มไทยที่มีใบอนุญาตช่วง สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเก้า กำไรจากการขาย ถูกยกเว้นแต่รายได้ลักษณะผลตอบแทนให้เปล่าค่าจ้าง ยังต้องเสียภาษี เอกสารดีๆ คือกรอบป้องกันคุณ วิดีโอนี้เพื่อการศึกษาเท่านั้นข้อกฎหมายอาจเปลี่ยนแปลงได้ โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญภาษีไทยก่อนตัดสินใจ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง อยากเทรด เป็นระบบจัดรีพอร์ตภาษีแบบโปรเข้ากลุ่มเรียนติดตามผมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ถ้าอยากได้เทมเพลต Crypto Tax Pack FIFO MAC เช็กลิสต์ USD ครบ ทักมาได้เลย Exness Crypto ทองคำเศร้าลิงก์คือหน้าโปรไฟล์ Social Trading Metals Binance TH Binance Global ลิงก์ใต้คลิป Bitkub LINE OA เอช ที ที พี เอส colon slash slash link ee slash eor เจ็ด tn ค้นหาพี่คริปโต Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต